สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แชร์ภาพสิ่งที่ลูกศิษย์ทำกับหลวงปู่แสงรับไม่ได้ทั้งโซเชียล จากเหตุการณ์หลวงปู่แสงมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นการรวมหัวกันของลูกศิษย์ที่หาผลประโยชน์จากหลวงปู่แสงญาณวโร เพราะขณะนี้พระเกจิดังมีอาการหลงลืม ประกอบกับอายุที่มากเกือบ 100 ปี ดังนั้นทำอะไรไปจะไม่รู้ตัว ทั้งนี้มีภาพปรากฏออกมาว่ามีลูกศิษย์แอบเอาเล็บผมหลวงปู่แสงขณะที่ยังหลับอยู่ รวมถึงมีการไปแอบอ้างว่าเป็นธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับบรรดาพุทธศาสนิกชนลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพและศรัทธาในตัวหลวงปู่แสงเช่าเพื่อเคารพบูชา โดยมีการอ้างว่ามีพระพุทธคุณหากนำไปบูชาก็จะเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ